โอ้โห วันนี้จัดมาเต็มระบบเลยครับนะ V-Cross แพ็คคู่นะ 1.9 Z Highlander Cab 4 เกียร์ manual นะครับสวัสดีครับ นะอยู่กับผมจ๋ายหวานเจี๊ยบเช่นเคยนะฮะรถมือ2คัดเกตเป็นบุรีบายทอโต้คานะวันนี้ผมจัดรถกระบะมาให้ขวัญใจมหาชน รถยอดฮิตนะวันนี้ปรับค่าตัวลงมีรถเข้ามาใหม่อีกเพียบเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะทั้ง3คันนี้ยังว่างอยู่ซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับนะก่อนไปชมการฝาก FC ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าสนใจติดต่อมาหาเซลล์ใจหวานเจี๊ยบได้เลยนะครับ อ่ะเริ่มที่ V-Cross กันก่อนนะครับคันนี้ All New Isuzu D-Max 3.0 Z นะ Prestige นะครับ 4WD นะครับนะ Cab 4 นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2018 นะรถมือเดียวไมล์ 120,000นะครับนะคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นสีเทาดำสวยๆนะไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้ชุดแต่งได้เป็นของ V-Cross โรงงานในส่งตัวล้อเนี่ยได้ล้อแม็กเดิมตรงรุ่นนะล้อแม็ก V ปัดเงาสวยๆนะฮะตัวหนังสือนี่กระจกมองข้างไฟฟ้าโบกไฟเลี้ยวด้วยบันไดด้านข้างนะครับชุดแต่งนะ rack หลังคาด้านบนนะครับและคันนี้ที่เปิดได้เป็น Smart Entry ด้วยกุญแจ Smart Keyless แบบโครเมียมสวยๆเป็นไงนี่ดูเสา B เสา B น็อตไม่มีขยับเลยนะครับนะแล้วก็เบาะนี่ปรับไฟฟ้านะฝั่งคนขับนะครับเบาะหนังนี่ V-Cross ตรงกลางเป็น Kevlar นะพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับมีนี่กระจกปรับไฟฟ้ามีชะลอลงทางลาดชันนะครับมีโหมดการลื่นไถลให้นะจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้โหมดขับ2ขับ4ครับ 2 High 4 High 4 Low ครับโอ้โหออปชั่นเยอะออปชั่นเยอะมากคันนี้ค่าตัวไม่ถึง 600,000 ด้วยนะ 589,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆครับนะจัดมาให้ V-Cross 4 ประตูเกียร์ออโต้นี่ roll bar ด้านหลังเดิมโรงงานนะครับนะโครงสร้างสวยๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ 4x4 โรงงานไฟท้าย LED นะ 3.0 Z Package DDI Blue Power บันไดด้านหลังนี่กล้องหลังมีให้ที่เปิดเป็นโครเมียม โอ้โหเป็นไงนี่นะด้านท้ายนะครับน็อตไม่มีขยับนะไฟท้าย LED สวยๆเดิมๆนะครับแม็กไรเนอร์แท้โรงงาน Isuzu นะคันนี้ไมล์ 120,000นะครับนะใครหาอยู่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ84งวดผ่อนอยู่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะถ้าสนใจเครดิตดีฟรีดาวน์ก็ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับนะ589,000 บาท อีกหนึ่งคันนะครับรถนางฟ้าเพิ่งเอาเข้ามาใหม่นะครับนะนางฟ้าองค์หนึ่งกำลังหลงทางหาเจ้าของอยู่ คันนี้ All New Isuzu D-Max เหมือนกันนะครับ 3.0 นะฮะ Z Package นะ V-Cross นะครับนะ 4WD นะ 4x4 เลยคันนี้ได้ขับ 4 เหมือนกัน สเปคเดียวกันปี 18.19 นะค่าตัว 629,000 บาทสีขาวมุกนี่ตัวหนังสือ V-Cross Sport สวยๆนะด้านหน้านี่สีเทาดำนะครับแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้นะครับได้เป็นล้อแม็กแต่งนะคันนี้นะขอชุดแต่งนิดนึงนะล้อแม็กเลนโซ่นะแบบออฟโรดดอกยางใช้ได้ยาวนะครับบันไดด้านข้างนะตัวหนังสือนะไฟเลี้ยวอะไรอยู่ที่กระจกมองข้างมีครบหมดนะที่เปิดเป็น Smart Entry นะครับเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคันนี้ได้พรม diamond cut มาแล้วนะครับนะนี่นะโครงสร้างสวยๆเดิมนะตัวเบาะนะพวงมาลัย multifunction เช่นเดียวกันนะออปชั่นภายในเหมือนกันนะจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้โหมดขับ2ขับ4เหมือนกันครับคันนี้ไมล์160,000โลเท่านั้นเองนะครับนะสเปคเดียวกันเลยกับคันสีเทานะครับแต่คันนี้ได้ชุดแต่งมานะครับรอบๆนอกนะชุดแต่งสวยงามหล่อๆเท่ๆนะห้องโดยสารด้านหลังก็สวยๆตึงๆนะคันสีเทาเนี่ย standard โรงงานแต่คันนี้จัดแบบออฟโรดสไตล์ออฟโรดมาให้แล้วนะนี่ 4x4 โรงงานนะไฟท้ายนะ 3.0 Z Package DDI Blue Power เหมือนกันนะกล้องหลังมีให้เหมือนกันที่เปิดโครเมียมตัวหนังสือ V-Cross นะครับได้ชุดแต่งนะกันชนด้านหลังแบบออฟโรดเหล็กทั้งดุ้นนะครับแล้วก็มีที่ลากจูงให้แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ให้ตอนถอยนะครับสวยๆเลยคันนี้นี่ฮะใครหาอยู่นะคันนี้ V-Cross 3.0 Z Package 4WD นะครับปี 2018.19 เกียร์ออโต้นะครับ 629,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์84 งวดผ่อนอยู่ 11,000 บาทสนใจจัดได้เลยนะครับนะอ่ะ Isuzu D-Max อีกหนึ่งคันนะครับนะ 1.9 Z Highlander Cab 4 นะครับนะ Cab 4 นั่นเองนะ 4 ประตูเกียร์ manual นะครับนะคันนี้เป็นไงเขี้ยวเสือ โครเมียมสวยๆเขี้ยวเสือหวานเจี๊ยบ ป้ายทะเบียน 660 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light ไฟตาอย่างหล่อไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาครบตัวล้อแม็กเดิมโรงงานนะล้อแม็กสีเทานะยางล้นๆเลยเป็นตัว Highlander นะกระจกมองข้างไฟฟ้านะบวกไฟเลี้ยว LED ด้วยบันไดด้านข้างนะครับ นะการทรงการศาสตร์ใส่มาให้ครบเลยนะเสาบีไม่มีขยับนะครับและที่สำคัญคือได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับพวงมาลัยหนังสวยๆนะครับแล้วก็มีโหมดการเลื่อนไถลให้ได้เป็นจอ touch screen ครับนะแอร์เป็นอนาล็อกแบบมือหมุนใช้งานง่ายนะครับเกียร์ manual 6 speed สับโดดนี่มีโหมดแบบชะลอลงทางลาดชันด้วย ออปชั่นเยอะคันนี้รถบ้านมือเดียว ด้านหลังนี่เบาะสวยๆตึงๆเลยนะมีแอร์ด้านหลังให้ที่เสียบสาย USB มีให้ห้องโดยสารด้านหลังกว้างๆสวยๆนะครับนี่ ปี 2020 หวานเจี๊ยบ โครงสร้างด้านหลังสวยๆเดิมๆนะครับนะบันไดด้านหลังเดิมโรงงานนะฮะตัวหนังสือ Isuzu นี่ 1.9 Z DDI Blue Power นะกล้องหลังมีให้ที่เปิดเป็นโครเมียมไฟท้ายแบบ LED นะครับนี่นะตัวน็อตด้านหลังไม่มีขยับเลยนะไม่มีชนจากด้านท้ายแน่นอนรับประกันโครงสร้างให้แม็ก liner อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคันนี้รถบ้านมือเดียวซื้อสดไม่มี VAT นะครับรถคันนี้ลูกค้าออกศูนย์ป้ายแดงมานะครับนะขับได้แค่ 40,000 โลเท่านั้นเองเอามา turn กับรถตู้ไปนะครับรถสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันโครงสร้างคันนี้ค่าตัวเนี่ยจากเดิม 629,000 บาทปรับลงเหลือ 589,000 บาทเท่านั้นไมล์ 40,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 10,000 บาทได้รถโอ้โห 1.9 Z นะ 3.0 Z 3.0 Z นะใครหากระบะ 4 ประตู เกียร์ออโต้ 4 ประตูเกียร์ manual นะครับซื้อสดมี VAT หรือไม่มี VAT นะขับ 2 หรือว่าขับ 4 นะทอโต้จัดมาให้แล้วแบรนด์ ISUZU นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะท่านใดสนใจรถคันไหนนะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย add ไลน์หรือโทรหาผมได้เลยนะเบอร์ด้านล่างนี้ 091 713 8864 ใจทอโต้นะหรือว่าใจหวานเจี๊ยบรถมือสองคัดเกตมินบุรี by ทอโต้คานะครับนะอ่ะประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมใจรถมือสองคัดเกตมินบุรีต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ สวัสดีครับ